สวัสดีครับ เรายังคงอยู่ใน Microsoft Word อยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ในส่วนของ part นี้ครับ เราจะมาพูดถึงวิธีการใส่ลายน้ำครับ ลายน้ำมีประโยชน์อะไรนะครับ ซึ่งตัวลายน้ำนี้ครับจะเป็นตัวสแตมป์เข้าไปอยู่ใน background ของเอกสารของเราในทุกๆหน้า เพื่อแสดงว่าเอกสารนี้เป็นสำเนาหรือเปล่า เอกสารนี้มีความลับแค่ไหน เราสามารถใส่เป็นลายน้ำเข้าไปข้างหลังก็ได้ หรือเราอาจจะใส่เป็นแสดงความเป็นเจ้าของเรื่องของ copyright อะไรอย่างนี้ สามารถใส่ได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้วิธีการใส่ลายน้ำเราจะใส่ยังไง การใส่ลายน้ำครับจะอยู่ในหัวข้อเมนูที่ชื่อว่า Design ครับ เราเลือกไปที่เมนู Design จากนั้นครับ Watermark ครับ หรือลายน้ำจะอยู่ที่ทางด้านขวานะครับ เราเลือก Watermark เข้าไป ซึ่งตัว Watermark ครับ ก็จะมีเทมเพลตที่เตรียมไว้ให้ไม่ว่าจะเป็น มีความเป็นชั้นความลับ confidential นะครับ หรือจะเป็น disclaim อะไรพวกนี้นะครับแบบจะเป็นแบบเป็นเทมเพลตที่บอกว่าตัวนี้เป็นเอกสารที่เป็นสำเนา หรือเป็นเอกสารฉบับร่างอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งถ้าเทมเพลตอะไรพวกนี้เขาเตรียมมาให้แค่ 2 อย่าง แต่ว่าความต้องการของเราเราไม่ต้องการใช้เทมเพลตของเขา เราอยากจะเปลี่ยนเทมเพลตจะทำยังไงนะครับ เราก็เลือกไปที่ด้านล่างครับ จะมีคำว่า custom watermark ผมเลือก custom watermark ครับ โดยปกติครับตัวลายน้ำเขาจะเตรียมไว้ให้ โดยจะตั้งค่าเป็น no watermark นะครับ ถ้าเราต้องการใส่ watermark ของตัวเองนะครับ ผมขอเลื่อนไปทางขวานิดนึงนะครับเผื่อจะได้เห็นอะไรชัดเจนขึ้นนะครับ เรามาติ๊กที่ text watermark ครับ เราต้องการ custom เป็นของตัวเราเองใช่ไหมครับ ผมเลือก text watermark เสร็จ ผมต้องใส่อะไรบ้าง ในที่นี้จะมีคำว่ามีหัวข้อเรื่องของ language นะครับ เป็นภาษาที่จะแสดงออกไปนะครับ จะเป็นภาษาอะไร ฟอนต์จะเป็นฟอนต์อะไร เรามาดูในหัวข้อที่เป็น text ครับ หัวข้อที่เป็น text คือสิ่งที่จะแสดงใน watermark ครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมต้องการใส่เป็น copyright by ICT TU ผมต้องการใส่เป็นอย่างนี้ครับ ส่วนอันอื่นครับ เรื่องของขนาดฟอนต์นะครับ มันก็จะเราจะเลือกเป็น auto หรือจะเลือกเป็นฟอนต์อะไรก็แล้วแต่เรานะครับ ผมเลือกเป็น auto เพื่อให้ตัวระบบมันฟิตให้กับเอกสารของเราเองนะครับ ขนาดอะไรพวกนี้เราไม่จำเป็นต้องไปเลือกมันก็ได้ครับ ผมลองกด apply หนึ่งทีครับ เดี๋ยวสังเกตดูลายด้านหลังตรงนี้นะครับ ผมกด apply ปุ๊บ เห็นด้านหลังไหมครับ เป็นตัวเงาเงาบางๆนะครับ มันจะขึ้นว่า copyright by ICTTU นะครับ ถ้าเราโอเคแล้วเรากดโอเคแล้วกด close ไป นะครับ เสร็จหลังจากที่เราใส่ลายน้ำไปเรียบร้อยแล้ว เกิดเราต้องการจะลบลายน้ำออกทำยังไงครับ เราก็เลือกไปที่ Watermark เหมือนเดิมครับ จากนั้นครับเราก็สามารถเลือก remove watermark ออกไปได้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าต้องการใส่กลับครับ เราก็ custom watermark ปุ๊บ ใส่เข้าไป copy right by เราจะใส่อะไรก็ได้ จะใส่เป็นภาษาไทยก็เลือกเป็น language ภาษาไทย แค่นั้นเองครับ ผมกดโอเค นี่ครับ เราได้วิธีการใส่ watermark หรือลายน้ำไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ